เธอรวรีอดีตภรรยาออย ธนาโพสต์โสดต้อนรับวาเลนไทน์หลังมีข่าวเตียงหักหลังจากมีข่าวเตียงหักเธอรวรีทองคำกุลอดีตภรรยาของนักแสดงหนุ่มออย ธนาสุทธิกมลก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความระบายความรู้สึกเรื่องราวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการทำหน้าที่แม่ที่ดีในการเลี้ยงลูกคนเดียวทำให้หลายคนเข้าใจว่าทั้งคู่มีปัญหาสั่นคลอนกันจริงและยังไม่มีวี่แววที่จะปรับความเข้าใจกันได้ล่าสุดวันที่ 14 กุมภาพันธ์เธอรวรีก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับน้องรีนาพร้อมข้อความว่า PM 2.5 ที่ว่าโหดยังไม่เท่าความโสดในเดือนกุมภา #วาเลนไทน์แล้วไง #หมวยรีนาพร้อมทั้งคอมเมนต์ใต้ภาพระบุว่า SVD ค่ะวันนี้ก็แค่วันจันทร์ตอกย้ำสถานะโสดขนาดนี้เรียกว่าชัดเจนสำหรับคำถามค้างคาใจว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันงานนี้เหล่าแฟนๆต่างให้กำลังใจคุณแม่อย่างล้นหลามอาทิแคปชั่นแม่นั้นวาเลนไทน์มันก็แค่วันจันทร์จะแม่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ารักแม่และน้องรีน่านะคะมีความสุขมากๆนะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าทางนี้ก็โสดหมาดๆโสดแซ่บไปด้วยกันค่ะรูปนี้หมวยเหมือนหมามีมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเป็นกำลังใจและจะคอย support แม่กับหมวยตลอดไปค่ะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าแคปชั่นโดนใจมากแม่ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ